สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก่อนไปทำงานช่วงบ่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าพี่ไพ่ไร้เซียนะคะ อยากบอกอะไรกับเรานะคะ อยากบอกอะไรนะคะ เอาออกมาหนึ่งใบ โอ้ Four of Cups Four of Cups นะคะ ช่วงนี้คุณกำลังมีเรื่อง ปวดหัวอยู่หรือเปล่าคะ คุณกำลังคิดมากเนาะ เดี๋ยว Four of Cups นะ มันเป็นไพ่ที่คุณน่ะ กำลังรู้สึกผิดกับอะไรบางอย่างนะ เพื่อนๆกำลังรู้สึกผิดกับอะไรคะ ตอนนี้รู้สึกเสียใจ รู้สึกเศร้าเหลือเกินนะคะ มันเป็นเพราะอะไร ขอขยายค่ะ ขอขยายไพ่รัสเซียนะคะ ขอขยายหน่อยนะคะ ทำไมพี่ไพ่ติดกันจังเลย เดี๋ยวนะ พี่ไพ่เหนียวมากเลยวันนี้ ขออภัยนะคะ ห้าถ้วย คุณกำลังรู้สึกว่าคุณติดอยู่กับอะไรไหม ตอนนี้นะคะ อ๋อ มันมีไพ่ห้าถ้วยนะคะเพื่อนๆ ห้าถ้วยก็คือความคิด ความคิด <laughs> มันจะต้องมีอย่างนี้แหละนะ มันจะเป็นความคิดที่เราเอาออกจากหัวไม่ได้ อืม มันเป็นความคิดที่รู้สึกว่ามันติดอยู่ในหัวใจ มันติดอยู่ในปมอยู่ในใจนะคะ มันเอาออกจากใจไม่ได้เลยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบคุณเสียดายอ่ะ มันเสียดาย มันเป็นความเสียดาย มันเป็นปมก็ได้นะ เป็นปมในอดีตของเพื่อนๆก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบต่อมาที่หยิบได้นะคะ ก็เป็นไพ่แปด แปดถ้วย มีไพ่ถ้วยนะ แต่ไพ่ถ้วยที่เป็นความรู้สึกว่า มันจะต้องเดินออกจากอะไรบางอย่าง มันจะต้องเดินออกจากความรู้สึกบางอย่าง ที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ อืม ไพ่แนะนำอย่างนี้ ไพ่แนะนำให้คุณเดินออกจากเนี่ย สิ่งที่มันทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจ สิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะ ออกจากเหตุการณ์นี้ไม่ได้ ออกจากเรื่องราวเรื่องนี้ไม่ได้นะคะ แล้วก็มันก็ควรจะออกไปนะคะ พี่ไพ่อยากจะแนะนำให้คุณ อืม เคลียร์ปม เคลียร์ปัญหาในใจของคุณนะคะ ไม่ว่าปมเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าคุณจะได้เดินออกจากอะไรนะคะ ที่คุณคิดมากอยู่เนี่ย ที่คุณคิดเสียดาย รู้สึกเสียใจ เสียดายเหลือเกินเนี่ยนะคะ โอ้โห เพื่อนๆ มันวุ่นวายเนาะ ตอนนี้รู้สึกวุ่นวายจริงๆนะ เฮ้ย พี่ไพ่บอกให้คุณเดินออกไปเลย ถ้ามันวุ่นวายนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเสียดายบ้าง เสียดายความรู้สึก เสียดายความ เอ่อ ความอะไรก็ตามที่ คุณน่ะ ได้สร้างกันมานาน ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะ วุ่นวายมากเลยนะ ชีวิตคุณวุ่นวายมาก วุ่นวาย เสียใจ แล้วก็ อืม ต้องเดินออก ต้องเดินออกหรือเดินออกมาแล้ว จากความวุ่นวายตรงนี้นะคะ มันวุ่นวายมากนะ ดูอีกหน่อย เนี่ย มันเป็นเพราะว่าคุณได้รู้เหตุการณ์อะไรบางอย่าง คุณได้รู้เรื่องราวบางอย่าง แล้วคุณตาสว่างไง พอคุณตาสว่างปุ๊บ มันต้องออกมาค่ะ มันต้องเดินออกมาอยู่แล้วนะ มันต้องเดินออกมาจากเรื่องราวที่มันไม่ดี ใครอยากจะไปนั่งอยู่กับความทุกข์คะ คุณจะอยู่เหรอ มันไม่มีความสุขน่ะ คุณจะอยู่เหรอคะ มีทางเดียวค่ะ คือคุณต้องเดินออกมานะคะ คุณต้องเดินออกมาจากเหตุการณ์นั้นนะคะ อืม สุดยอด คุณโดนเขาทำร้ายมาขนาดนี้ คุณโดนเขาพูดให้ร้ายขนาดนี้ แล้วคุณจะอยู่เหรอคะ คุณต้องเดินออกไปค่ะ เดินออกจากสถานการณ์นี้ ไม่รู้นะว่ามันคือสถานการณ์อะไร แต่ในใจคุณแบบมันทุกข์ มันแย่ มันเศร้ามาก ออกมาค่ะ ออกไปแล้วก็เนี่ยไพ่แนะนำว่าให้ออกไปเที่ยวบ้างนะคะ ไปเจอแสงแดด ไปเจอแม่น้ำนะคะ มันคุณเห็นไหมว่ามันมีแสงสว่างอยู่ตรงนี้ คุณต้องหันหลังให้กับความมืดมิด ที่มันเกิดเหตุการณ์กับคุณ ตัดได้คือตัด แต่ตอนนี้เอาตัวเองออกมาก่อนนะคะ เอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์แย่ๆตรงเนี้ย คือไพ่ออกมาเนี่ย สี่ใบเนี้ย ไม่มีไพ่โอเคสักใบเลย อ้อ มี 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 มีไพ่ตื่นรู้ที่ดี ดีมากเลยแหละ อ่ะ ดีมาก แล้วไพ่ใบนี้ สี่ใบเนี้ย ไม่ ไม่ ไม่ค่อยโอเค แต่ว่าดีที่มีไพ่ใบนี้ที่เขาแนะนำให้คุณเดินออกมา ในความทุกข์ความโศกความเศร้าของคุณ มันยังมีคำแนะนำ คำแนะนำคือคุณต้องเดินออกมาจากสถานการณ์นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ สู้ๆนะคะ คุณต้องออกมาให้ได้ คุณอย่าไปด้อยค่าตัวเองด้วย คุณจงจำไว้นะ ว่าคุณเดินออกมาเพราะอะไร เพราะคุณมีค่ามากกว่า อืม เพราะคุณมีค่า ใครๆมองคุณไม่เห็นค่าก็ช่างมัน เพราะว่าตัวคุณน่ะ คนเราทุกคนเกิดมามีค่าด้วยกันทั้งนั้น ทุกคนมีค่า ถ้าเขาไม่เห็นค่าของคุณให้เดินออกไปค่ะ เดินออกไปแล้วไปหาคุณค่า คุณค่าของตัวเราเนี่ยอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่ใจเรา ถ้าเขามองไม่เห็นเรื่องของเขา อืม เขาตาบอดก็เรื่องของเขา <coughs> ขออภัยนะคะ เดินออกมาค่ะ เดินออกไปแล้วคุณจะได้พบแสงสว่างที่สดใสนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ